สบายดีพี่น้อง สวัสดีสุขสุขคนจ้า มาบุกบ้านเขาเจ้า มาบุกบ้านที่เคยมาเอาปลาเข็งนั่นแหละพี่น้อง บ้านเจ๊ดอกไม้ เพิ่นน่ะมักปลูก เครื่องปลูกก็เต็ม โซลาร์เซลล์สองบ่อนสามบ่อน สบายดีอีกครั้งหนึ่งค่ะ พี่น้องจ๋า มารอบไปทุ่งนาเป็นแปลกๆ ว่ะ อยู่เถียงนาเพิ่นอยู่กลางพุ้น เราจะมาดูปลาเข็ง ข้าวงามไวขนาด ข้าวนาหว่านงามงาม ข้าวซะบ่งามไวแท้ ส่ำสิได้ข้าวแล้วเนาะ ปีนี้ข้าวงามกะดอกกะเดี้ย หักหญ้าอยากหลายนะทางนี้เนาะ บรรยากาศเถียงนาเพิ่นนะคะ ปลูกอยู่กลางแล้วเป็นตาอยู่เนาะ ปี๊บ ข้าวหว่านซะบักงามแท้บ่ นางอำมาลาไปใส่ เฮ็ดหยังกินคะ
ย่างมาใส่นี่
ย่างมาแต่เฮือนไปแล้ว
อย่าบอกติดบ้านโห
สิเผาปลา
เฮ้ย คือบ่ขี่รถมาล่ะ
ที่บ่กล้าขี่ลงมายังบ่เห็นทางเลย
ฮะ
บ่กล้าขี่ลงมา
สบายดีพี่น้อง
เฮ็ดหยังนั่นน่ะ
ต้มเห็ด อันเห็ดหยังวะ เห็ดขม
เห็ดขมบ่นี่นะ
บ่
เห็ดเผิ้ง
บ่ เห็ดเผิ้ง ผู้เห็ด
เผิ้งตับเต่า เอาต้มเห็ดขม เห็ดขมกับแกงแซ่บคือกันค่ะ
เอามาล้างเมื่อกี้ก็ตำบักหุ่ง
อ๋อ มาพอดีได้กินของเปรี้ยวๆค่ะ ส้มตำอยากกินพอดีเลย ต้มเห็ดสิแกง
ไม่ใช่ไหม
นี่ไง
มานี่ก็เจอเห็ดอีกแล้วค่ะ อยู่บ้านก็กินแกงเห็ดปวก
เฮ้ย ก็ได้เห็ดปวกหลายเนาะ
ได้หม้อหนึ่ง อยู่บ้านก็ได้แกงเห็ดได้หม้อหนึ่ง
โอ้โห เห็ดหลายแท้ ปวกหลายแท้
น้องไผ่ไปหา
อ๋อ นี่ดี ไม่สิเสียบนะ
คือได้ไวตาได้ปลาเข็งนี่นะ
ไปตัดไฟไฟ
บ่ คือได้ไวได้ปลาเข็งนี่นะ
เอ้า มันมีหนองเลย
ถืกอย่างนี้นะ
ไปปล่อยนะ มันเสาร์บักหลาย
บ่ถืกอีหยังนี่นะ
ถืกอะไรก็
ลงกับเข้า
ลงโต
ลงโต่ง
ก็คือต้มมันตั้งแต่เริ่มตรงนี้มันคือตำบักหุ่งเลย
มันใหญ่ปานใดเนาะ มันยังหัวปีอยู่ มันยังหัวปีเลย มันใหญ่ปานใด หอยกะเพาะหอยจ้า เป็นตาอบเถอะคะ
เก็บเอาแต่หน้า เดี๋ยวหน้าลายได้ไป
นี่เฮ้ย อบกินกับตำบักหุ่งเลยเฮ้ย
โอ้ย มีขี้ดิน
มันได้แซ่บอ่ะ
ตำซั่ว
นั่นแหละ อบกินกับตำบักหุ่ง
นอนตื่นขึ้นมาว่าค่ำนี่ฮะ บ่ปลุก สักคนเมื่อเท่าเงิน
ปลุกตายนอนกุนเตอร์ให้หมู่ปลุกเนาะ คิดว่า
เพิ่นนอนไปใส่หมู่ปลุกติ
หน้ามึงก็ดำแล้ว ใส่กูปลุกให้หยัง
เออ
มึงสิลวกเฮ็ดหยังนี่
เอ้า ก็ลวกต้มแล้วก็มากินกับตำบักหุ่งนี่เลย
อันนี้ก็คือหอยกระเพาะหอย หน้าเพิ่นสมบูรณ์มีทุกอย่างค่ะ ข้าวก็งาม
ๆ ข้าวเชิญก็แล้วก็ได้เกี่ยวกันนี่
ก็ไกลแท้เนาะพวกนี้
ข้าวใส่ข้าวดอกได้ปีนี้
อ๋อ
ต้มกินนะไก่ตัวเดียวเฮ้ย
โอ้ย ไก่ตาบอด
ไก่ตัวเดียวก็อยากกินซ้ำ
ไก่ตาบอดก็สิกินซะบ่เธอ
สะดวกสบายเด้อ มีทุกอย่างทุกแนว ข้าวก็งามบ่กะเดีย
โอ้ย สะออนหุ่นนางเด้
หุ่นจ่อยบ่ จะแตกให้อ้วนก็บ่อ้วนตายจักเทื่อ
คือมาน้อยแท้ มันแห้งกะน้อย
เออ น้อยกว่าเก่า จ่อยกว่าเก่า
ดีแล้ว มันจะไปมาง่าย มากแบบนี้แหละ
เห็ดเผิ้งตับเต่าตัวนี้ สีเหลืองๆเลยนะ
เห็ดเผิ้งงัว
อยู่บ้านสวิตเอิ้นเห็ดเผิ่งตับเต่า
มึงเย็นน้ำด้วย อีนี่มันคมได
ก็เย็นแล้วก็ต้มอีกรอบ
ฮะ
เย็นที่ต้มหน่อไม้
ตักขึ้นมาแล้วก็แล้วแหละ กินมันแหละ ใครบ่อยากก็บ่กินวะ ไปปาตู้เย็นนะมันก็จืดเขาว่า
โอ้ย ปีก่อนมาใหม่ๆ นะ อัมมาลาใส่ตู้เย็นไว้เห็ดขมเนาะ ข่อยมาแกงกินจนเบิด ข่อยมัก
มันเป็นหยังวะ
ว่าเพิ่นมาใส่ตู้เย็นไว้ยามแลง ข่อยมาแกงกินจนเบิดซั่นดอก ข่อยมักซั่นดอก ข่อยว่าแซ่บ ข่อยว่าต้มแล้วใส่ตู้เย็นไว้แล้ว ยามแลงเฮามากินนะ
จืด
เห็ดขมนะ บ่ได้ขมเลย แซ่บ
เน่ามีโทรศัพท์
อีห่าต้มได้โทรมานี่
เสียงโทรศัพท์บ่ได้นะ
ปิดเน็ตไว้นะ
โทรศัพท์เพิ่นก็ได้ กูนอนแซ่บอะยังมาปลุกกูเลยวะ
ไปสิกะ
แม่น ปลุกกันผิดอีกได้
เออ
เจ้านอน
บ่ปลุกก็ผิดติ
คันบอกว่า เออ นอนหน่อยหนึ่ง เฮ้ย ลาปลุกนี่เด้อ
ถามว่าแล้วนี่นามึงน่ะ แล้วแหละ สิปลุกหัวมันบ่
เห็นนะ
คันว่าไปลกกา พอได้ทำคลิปก่อนวะ
หักขี่รถมาแล้วก็จะมาได้แล้วหน้ากะหลายแล้ว
นะเฮ้ย หลายแล้ว
บ่มีน้ำบ่
เขาบ่มีน้ำของกระดำ
แกะหอย ใส่เขาเจ้าแกะขายอะโลเท่าไหร่ก็
จังหวัดละสาวบ่ได้ซื้อของเขาเถอะ โลละโล 40 โล
โล 40 บาทปะ
แกงแซ่บเลยมันกรอบ
จ้ะ
ต้มแล้วเราก็มาแกงให้แซ่บ
ไม่จุ แม่นคือหน่อไม้เจ้านะบ่ยาก
หน่อไม้เพก หน่อไม้โจดกับมันก่อใหญ่
ตัวใหญ่
หน่อโจดมันกะสีม่วงๆ มันหักจืดไว้ได้ก็หน่อโจดนะ แซ่บได้แกงกะ
มันเอื้อยหน่อไม้
มันก็ใหญ่กว่าหน่อไม้เพก
ใช่ มันหักคนละสีเนาะ
สีมันอยากออกม่วงๆ เนี่ย อยู่บ้านน่ะหลาย อยู่บ้านหน่อไม้โจด แต่ก่อนเขาก็หาหน่อไม้แกง แต่หาหน่อไม้โจดมันแกงแซ่บ มันจืดไวพอเวลาต้มนะ
อ่อนก็อ่อน
กินปลาขอ ปลาขอตัวเดียว
ขอตาบอดตัวเดียว ขี่รถมาในทางเห็นเขาโหลอยู่ มันบืน
แม่น คนนั้นยามปลาปีนยามนี่นะ มันยามปลาลง
มันไม่เก็บออกซะ นี่เราก็เคยเขาเลยจะแตก
เป็นว่ายามปลาลงมันตัวใหญ่
เออ หน้าเพิ่นปลาหลาย ซับแม่งข้าวหว่านปลาแห่งสิอยู่เนาะ
ยามปลาลงแล้วมันบืนตอกหน้าน่ะ เป็นรุ่นๆ บืนขังหน้า
ของนาบัดนานี่เนาะ ข้าวก็งามพร้อมบัดนี้ สิได้เกี่ยวก่อนหมู่แล้วเบิ่งทรงนี่
เดือนปลายก็ได้เกี่ยวแล้ว
เออ ข้าวบ่ข้าวดอ สิบ่ได้เกี่ยว สิบ่ได้เกี่ยวข้าวแล่นไล่ฝนบ่
คิดว่าอยากเอารถมาเกี่ยว ได้แล้วฟังเบิ่ง
รถแล้วง่าย ปีก่อนเขาคิดเท่าไหร่ก็รถ ร้อยละเท่าไหร่
จัก เขาไล่เป็นสอบ
เอาเขาไล่เป็นสอบ
สอบ 60 บาท คือว่าบอก
เออ
คือว่านี่แหละ หลายปีแล้ว
ถือว่าแพงอยู่นะ แต่ 60 บาท
มันดีกว่าเขาเกี่ยวอีก
เอา ถ้าเปรียบเทียบระหว่างการจ้างคนเกี่ยวมันดีกว่าเด้เธอ แต่มันเกี่ยวมาเป็นเม็ดโลด จ้างคนเกี่ยวบัดจักหน่อยมาจ้างมัดอีก
ตัวเองก็เมื่อยจนตาย
ค่ากับข้าวน่ะก็เบิดเป็นเท่าไหร่พันแหละเธอ ค่ากับข้าวสู่เขากินนะเนาะ
เออ
คัน 10 20 คนนี่ 10 คนนี่ก็จะว่าค่ากับข้าวเป็นเท่าใดเลย บัดจ้างผัด คำว่าสอบละ 60 กับ 100 หนึ่งก็เท่าใด 6,000 คันว่าได้ 100 สอบก็ 6,000 จ้างคนเกี่ยวเผลอๆ หลายกว่าอีก มันหลายอย่างหลายแนว ทั้งค่ากับข้าวยังมาค่ามัด ยังมาค่าจ้างเขาเจ้าปั่นอีก จ้างฝุ่นอีกเนาะ ก็ 100 ต่อ 7 100 ต่อ 8 แล้วนะก็ได้ เบิดเข้าไปอีก คันมีลานตากแล้วจ้างเขาเกี่ยวอะดี จ้างรถเกี่ยวอะดี
ตากอยู่
แล้วบัดเดียวโลด
ง่าย ข้าวดิบเขาก็ซื้อ
เออ ข้าวเปียกเขาก็ซื้อแล้ว ราคาข้าวเปียกไอ้ร้านนะ ก็บ่ได้แตกต่างกันหลายดอก ไปยามมาอีกก็ได้อีกบ่นี่นะ ว่าคืองามแท้บัดนี้นะ ปลาไอ้หยังนี่นะ คืองามแท้
ไทยเอิ้นปลาสลิดบ่ ลาวเฮาเอิ้นปลากระเดิดบ่ ฮู้หยัง
ปลาสลิดนะบ่
ฮะ นั่นนั่นบ่
แม่น
มันมีพันธุ์ใหญ่พันธุ์น้อย อันนี้พันธุ์น้อย
หักที่คือๆ เด้อเฮ้ย
แม่น มันมีปลาสลิด ปลากระเดิด ปลาหยังเขาเอิ้น
มันคือมีบ่ เขามาปล่อยบ่
เท่เลย
เออ งาม
ทอดแก้มเหล้า
งามอีหลีปลาเนี่ยมันก็ นี่
เออ ทอดนะ
พอดีใส่เบ็ดสับสิมาน
เฮ็ดปลาแดดเดียว ต้องมาคนนั้นมาคนเดียว
มาพอดีเอา
ย่างมาหรือขี่รถมา
จอดรถใหญ่อยู่เฮือนเพิ่นย่างลงมา
โอ้ย เที่ยวเพิ่นก็ไปรับอะไรวะ เที่ยวก็ลุกบ่ขึ้น
นอน
โอ้
โอ้ย งามอีหลีปลานี่ งาม
บ่มีผู้ไปเก็บ
เอาบ่ เสียบเอาให้
มานี่ก็สิกินข้าวต่อนะคะ
มาแล้ว มาแล้ว
บรรยากาศก็ดีดี สะพอยอำมาลาจังนอนสบายอยู่นี่
นอนเปิดละคนเลย
ซ้ำสิเย็น ข้อยก็ยังอยากนอนซึมๆ อยู่ โอเคครับพี่น้องครับ ฝากบรรยากาศส่ำนี้นะคะ เราจะไปกินส้มตำใส่หอย เนี่ยอยู่นี่แหละบรรยากาศดีกว่าอยู่พุ้นอีกเนาะ มันอยู่กลาง
แกงหน่อไม้เบิดหม้อหนึ่งแล้วมันก็นอนอยู่บ้าน
สิกินตำบักหุ่งต่อ
ลูกก็ไปกินตำบักหุ่งต่อ